สวัสดีค่ะ เอฟ เอฟ Channel in Phuket นะคะ ตอนนี้ก็ผันตัวมาเป็นแม่ค้านำเข้าเสื้อผ้ามือสองค่ะ ฝากทุกคนช่วยแวะไปดูเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ผ้าของเราผ่านการฆ่าเชื้อกับมือปอเองเลย มือแดงหมดเลย เสื้อผ้าตากเรียบร้อย ตากฆ่าเชื้อ เอาใจใส่ทุกขั้นตอน ซักเอง ตากเอง รีดเอง ทำกับสามีสองคนค่ะ เป็นธุรกิจครอบครัว ธุรกิจเล็กๆของพวกเรานะคะ ตอนนี้เริ่มขายแล้วค่ะ มีรีวิวเข้ามาให้ดูเยอะแยะ เสื้อผ้า หนึ่งร้อย บาท และก็ ห้าสิบ บาท มีสองราคาค่ะ อันนี้คือรีวิวจากลูกค้าที่น่ารักของร้านปอทุกคนนะคะ เริ่มขายไปได้ สองสาม วันแล้วค่ะ รีวิวก็จะมาเริ่มมาเรื่อยๆแล้ว มีทั้งวัยผู้ใหญ่ วัยกลางคน วัยทำงาน แล้วก็วัยรุ่นนะคะ นี่คือรีวิวของลูกค้าที่ส่งรูปมาให้ดูนะคะ ฝากด้วยนะคะ ปอเสื้อผ้านำเข้ามือสอง แล้วพบกันใน YouTube ค่ะ สวัสดีค่ะ